ลมแรงมากๆนะครับ ชอบครับบรรยากาศแบบนี้ สบายๆนะครับไม่ อะไรมากนะครับ ดีใจมากนะครับที่ได้มาอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่มีความสุขมากๆนะครับ มีความสุขมากๆเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไปดูจุดจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปนะครับ นี่ครับอยู่ด้านหลังนี่เองนะครับ นะครับ อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ด้านหลังร้านกาแฟร้านนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูตรงนู้นนะครับก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ จุด ไว้ยืนดูชมวิวนะครับ โอ้ยลมแรงมากๆ มีชิงช้าให้นั่งด้วยนะครับ ครับ โอ้ เดี๋ยวไปดู อีกจุดจุดหนึ่งนะครับ ไปกันดีกว่าครับ โอเคครับตรงนี้เห็นวิวชัดเลยนะครับเห็นวิวในมุมกว้างๆนะครับ นี่อยู่ที่ เขตกรมอุทยานนะครับ ลมแรง ลมแรงครับลมแรง อยู่ทางนี้ตรงนี้น่าจะเป็นรีสอร์ทนะครับตรงนี้ น่าจะเป็นรีสอร์ท โอ้ยเพื่อนๆดูตรงนี้ครับ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับจะเป็นทะเลหมอกนะครับ นี่ครับปลาย ยอดเขานี่ครับ ตรงนี้ มานี่ครับ นี่ ผมว่านะครับในช่วงที่ อ่าหมอกเยอะๆนะครับตรงนี้ก็คงจะเป็นทะเลหมอกหมดเลยนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะขึ้นไปที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะ ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับขึ้นไปนะครับ สุดยอดนะครับ มาเจอบรรยากาศแบบนี้ไม่เสียแรงที่ขึ้นมานะครับ ไม่เสียแรงที่ขึ้นมา นี่ครับ ว้าว สุดยอด นี่เขาก็ทำไว้ให้ชมเป็นอย่างดีนะครับตรงนี้นะครับเขาอาจจะทำไว้ให้ นักท่องเที่ยวนะครับมาดูทะเลหมอกนะครับในตอนช่วงที่ว่ามี ทะเลหมอกนะครับในช่วงหน้าหนาวหรือว่าช่วงหน้าฝนที่เกิด ทะเลหมอกนะครับ ที่ ช่วง ช่วงนี้ก็น่าจะมีนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าใน พื้นที่นี้น่าจะอากาศเย็นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ลมแรงมากๆนะครับ ดูเหมือนว่าจะลมทั้ง ทั้งวันด้วยนะครับ ตรงนี้ โอเคเดี๋ยว นะครับ จุดที่ผมจะขึ้นไปนะครับ ก็ อีกน่าจะอีกไม่ไกลนะครับ เพราะว่าเห็นอยู่ใกล้ๆนี่เองนะครับนี่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ไปกันนะครับ โอเคไปกันดีกว่านะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองถามกลุ่มมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่ตรงนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่านะครับ ว่าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วไปอีกไกลหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวลองถามดูนะครับ น่าจะได้คำตอบอยู่ นี่วัดพระธาตุไปอีกไกลหมดไปไม่ไกลเนาะ
สองสามโมง
สองสามโล อ๋อ
ง่ายเลย
<laughs> เนอะ ครับขอบคุณครับอ่า นี่นะครับก็ เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวตั้งใจขับไปดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนครับไปดูสกายวอล์ค ภูเลิศนะครับเขาค้อนะครับเดี๋ยว ขึ้นไปกันเลยนะครับนี่ครับทางขึ้นก็ตรงนี้ครับ นี่เองนะครับผม ไปเลย เห็นทุ่งกังหันลมแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปที่โน่นแล้วครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูสกายวอล์กก่อนนะครับ จุดกลางเต็นท์ <laughs> เขาจะด่าไหมเนี่ย <laughs> มีจุดกลางเต็นท์อยู่ที่นี่ก็มีนะครับ เขาจะด่าไหมเนี่ย มียุ่งมียามไหมเนี่ย ยินดีต้อนรับแสดงว่าเขาต้อนรับเรานะครับ <laughs> จุดขายตั๋ว ไม่มีคนครับเข้าเลย จะมีบ้านพักนะครับอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูนิดๆหน่อยๆนะครับก็จะเดี๋ยวค่อย ทางนู้นน่าจะเป็นสกายวอล์กนะครับ นี่น่าจะเสียเงินเข้านะครับเนี่ย อะไรก็เป็นธุรกิจหมดนะครับ ก็อย่างว่าครับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม ว้าว โอ้ยตรงนั้นน่าจะเป็นสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ ไม่รู้ว่าเอารถเข้าไปได้หรือเปล่า ก็สวยงามนะครับ ดูจากมุมนี้นะครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นรีสอร์ทเช่นกันนะครับ ก็ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ผมก็พูดไปอย่างนั้น นี่ครับ เดี๋ยวลองเข้าไปข้างในนะครับ ไม่รู้ว่าเขาให้เข้าไปหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ น่าจะเป็นจุดกลางเต็นท์นะครับ ก็ดูกว้างขวางดีนะครับ แต่ว่าช่วงนั้นก็คงจะเต็มหมดนะครับ ช่วงที่มีงาน เดี๋ยววัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก็น่าจะขึ้นไปตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปดู เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ผมดูตรงนี้ก่อน ที่สกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวผมจะ ขับรถเข้าไปข้างในนะครับ เขาจะด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ลองถามเขาดู นมแพะยี่สิบบาท อะไรนะฮะ อ๋อยังครับ <laughs> เดี๋ยวจะไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก่อนครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นสกายวอล์กนะครับ เดี๋ยวลองถามเขาดู นี่ค่าค่าดูเท่าไหร่ครับนี่ แปดสิบบาท อ๋อ เดี๋ยวไปวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วก่อนนะครับ เดี๋ยว ค่อยมาดูอีกทีนะครับ ก็จะพาเพื่อนครับเดินเข้าไปดูนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะกลับเลย ก็จะมีคาเฟ่อยู่ ในนี้นะครับ แล้วก็จะมีร้าน ข้าวร้านอะไร ต่างๆ ร้านขาย ของต่างๆนะครับ เยอะเลยนะครับ นี่ นี่เขาไปถ่ายได้บ่ครับ ได้ได้เนาะ ครับผม ขอบคุณครับ อันนี้รถให้พาไปเที่ยวไปสกายวอล์กวะ จอด <laughs> ตรงนี้เองใช่ไหม ครับอยู่ใกล้ๆสกายวอล์ก เดี๋ยวนี้จอดอยู่เฉยๆนะครับฝนเพิ่งตกตก ฝนเพิ่งตกไปนะครับ ก็คงจะไม่มีอะไรนะครับสกายวอล์กก็ใครอยากมาเที่ยวดูอะไรก็ มาเที่ยวได้นะครับ ก็จะมีร้านคาเฟ่นะครับร้านสกายวอล์ก ภูเลิศเขาค้อนะครับ นี่ผมมาถ่ายคลิปนะครับไม่ได้อะไรมากนะครับถ่ายคลิปด้วยเป็นได้มาเที่ยวด้วยก็ ไม่ต้องซีเรียสตรงนั้นก็น่าจะเป็นรีสอร์ทนะครับ ที่เห็นอยู่นะครับ นี่ครับ น่าจะใช่หมดเลยนะครับสกายวอล์กภูเลิศนะครับ นี่ นี่ครับ ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดูเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะพาเพื่อนๆไปต่อนะครับไปที่ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ วิวก็สวยดีนะครับ แต่ผมไม่ขึ้นไปนะครับสกายวอล์กนี่น่าจะทำยื่นออกไป ไกลอยู่พอสมควรนะครับ น่าจะดูวิว ทางฝั่ง ทางโน้นนะครับ ดูวิวทางฝั่งโน้นแล้วก็ทางวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยว เราไปวัด พระธาตุผาซ่อนแก้วกันดีกว่านะครับผม โอ้ย เหนื่อย ที่นี่ก็จะมีคนดูแลอยู่ตลอดเลยนะครับ ครัวสกายวอล์คภูเลิศครับ นี่เป็น ร้านข้าวนะครับ ด้านในก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับผม นี่ครับผมก็มาแล้วนะครับที่สกายวอล์กบุญเลิศนะครับแต่ผมไม่เข้าไปดูนะครับ เพราะว่า มาคนเดียวนะครับ ทริปนี้ไปกันยาวๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปไหว้พระธาตุผาซ่อนแก้วก่อนนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ ยินดีต้อนรับสกายวอล์ค ภูเลิศนะครับ เป็นทางขึ้นไป วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ ก็จะมีร้านไก่ย่างนะครับ อยู่ ตรงป้ายตรงนี้นะครับ ป้ายวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปยูเทิร์นนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันเลย นักท่องเที่ยวก็มากันเยอะนะครับ วันนี้